สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำไอติมกันนะคะ เป็นไอติมติม นมเปรี้ยวก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมี ไม้ไอติม แม่พิมพ์ อันนี้ก็เป็นที่ติดแม่พิมพ์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่ โยเกิร์ตรสอะไรนะคะ
ธรรมชาติ
โยเกิร์ตรสธรรมชาติ แล้วก็ปีโป้ค่ะ แล้วก็ถ้วยเอาไว้บิดปีโป้ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาปีโป้อันนี้ไว้ ขอใส่เลย เดี๋ยวเราก็จะใช้ช้อนมาบดบดปีโป้นะคะ นี่ค่ะ เอา จับปีโป้ ผสมไปด้วย เราจะมาทำ ส่วนผสมก่อนนะคะ ก็เอาโยเกิร์ตเข้าไปก่อน เปิดไม่ออก ก็เทเข้าไปเลยนะคะ
เกิดใส่เลย เอาช้อน
แล้วก็คนคนคนต่อไปก็ใส่นมตามเลยนะคะ นมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่ ไม่ได้
ไม่ต้อง โอเค
แล้วก็ใส่นมเปรี้ยวสตรอเบอรี่เป็นสีชมพูเลยใส่ไปเลย คนลงคนคน
น้ำเข้ากัน
คนคนให้น้ำมันเข้ากันนะคะ ใส่ได้เลย
น้ำใส่ให้หมด อ่าโอเคหมดแล้วคนให้เข้ากัน รู้สึก คนให้ อืมโอเคละลาย
เทใส่แม่พิมพ์ได้เลยไหม
เอาไปเอาไป
ค่อยเสียบทีหลังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอาใส่ เอาใส่เอาปีโป้ใส่ก่อน
แล้วก็จะเอาอันส่วนผสมที่เราทำเอาใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็จะเอาปีโป้ใส่ก่อน เอาใส่ตรงนี้ ตรงนี้
เอาช้อนเลย ไม่ก็เดี๋ยวค่อยใส่
ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนช้อนช้อนใหญ่มากเลย
ใส่แม่พิมพ์เลย อืม แล้วค่ะ เอ
ปีโป้เยอะ
หนูไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้นเทออกก่อน โอเค เทเลย โอเค
เป็นอันต่อไป
อันต่อไปเดี๋ยวเขา
ค่อยๆเทจะได้
อืมเดี๋ยวมาใส่ตรงกลางค่ะ
ใส่ตรงกลางตรงนี้
ตัวนี้ตรงนี้ตัวไม่เต็ม อ่าโอเคพอ
แล้วไอ้ที่เหลือล่ะคะ
ใส่ตัวนี้ด้วยไหม ตัวนี้ก็เหลือนิดนึงโอ้พอแล้วพอแล้ว โอ้ยังเหลือโอเคไม่เป็นไร อ่ะคราวนี้ใส่ไม้
ต่อไปก็ใส่
เสียบไม้เข้าไปเลยค่ะ
เสียบเข้าไป ชึบ
อ่ะดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปเลยค่ะ
ดันเข้าไปตรงนี้พอ
อ่ะดันเข้าไปอีก อ่าโอเค ดันเข้าไปเลย
อืม
อืมโอเค อ่า
อืมก็เสียบก็จะ
อืม
ไป เอาออกมานิดนึง
โอเคต่อไปก็ปิดฝาเข้าช่องฟรีซได้เลย
ต่อไปเราก็จะปิดฝาเข้าช่องฟรีซกันนะคะ เดี๋ยวปิดจากนี้
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาดูดูกัน
ไอติมเราก็ได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราไปแช่ตู้เย็นมา นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมี เราเอาน้องหมีออก ก็จบคลิปนี้แล้ว นะคะ วิธีทำไอติมแล้วก็ เอาไอติมออก